ผมอยู่วงการม้ามาเกือบ40 ปี ผมว่าบ้านเราเนี่ยถ้าไม่มีใครทำนะผมบอกให้อีกไม่กี่ปีวงการม้าก็จะหมดไปผมจะทำให้ได้ภายในไม่เกิน 2-3 ปีนี้ ครับกันใจที่ว่าทำไมเนี่ยไอ้ผู้บริหารจัดการรุ่นเก่าๆเนี่ยไม่ทำให้มันดี ที่มาที่ไปเนี่ยเราก็ค้นหาเพราะว่าพัทยาบอกว่ามันเหมาะที่สุดสำหรับการที่จะลงทุนสำหรับการจัดแข่งขันม้าหนึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยว
ครับ
สอง มันไปมาสะดวกใกล้สนามบิน2สนามบินอู่ตะเภา สุวรรณภูมิเดินทางแป๊บเดียว
รถไฟก็ถึง
นะฮะ รถไฟก็ถึงหัวหินมาพัทยาก็ชั่วโมงเดียวนั่งเรือนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เยอะ ผมอยู่วงการม้ามาเกือบ40 ปี นะฮะผมมีม้ามาน่าจะเป็นเกินพันตัวละ นะฮะแล้วทำไมวงการม้าประเทศไทยเนี่ยมันอยู่แค่นี้ นะ แล้วทำไมมีแต่คนพูดไม่มีใครทำ นะฮะผมคิดมาตั้งหลายเป็น10 ปีแล้วอยากจะมีทำให้มันเกิดขึ้นมาได้สักครั้งหนึ่งผมก็คุยกับเพื่อนๆเพื่อนๆบอกเฮ้ยอยู่ทำไมอยู่ถึงไม่ทำ เขาบอกอยู่มาช่วยกันลงทุนเลยแล้วไปไปมาๆมันก็เกิดมาเป็นจริงขึ้นมา
อืม
ครับแล้วก็ผมอยากจะทำให้วงการม้าแข่ง ประเทศไทยมันดีขึ้น สำหรับวงการจริงๆนะไม่สำหรับตัวผม มันเสียเกือบทุกทางอ่ะนะผมบอกกันแล้วผมไม่อยากโทษใครหรอกผมผู้บริหารจัดการนี่แหละอันดับหนึ่งคือมันแบบรุ่นเก่าหายไปรุ่นใหม่ก็ไม่มี
มันไม่ support มาไม่ได้มันไม่มี
มันจึงทำให้วงการม้าเราซบเซาลงไป
ครับ
ครับผมอยากให้วงการม้าแข่งเนี่ยเป็นกีฬาพระราชาจริงๆนะฮะและให้คนที่เข้าไปเนี่ยมีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ครับ
นะฮะและจะทำให้เป็นจุดศูนย์กลาง ว่าอยากจะสร้างจ็อกกี้เมืองไทยเราสามารถส่งเขาเป็นออกไปขี่ม้าต่างประเทศเพราะว่ารายได้ต่างประเทศนี่รายได้ขี่ม้านี่คือรายได้มหาศาลเลย
คือสร้างจ็อกกี้คลับขึ้นมาใหม่เลย
สร้างจ็อกกี้ขึ้นมาถูกต้องแล้วก็ผมจะเปิดโรงเรียนสอนจ็อกกี้ขี่ม้าโดยตรงโดยเฉพาะเลยแล้วก็ผมจะสร้างศูนย์กลาง เด็กออทิสติกช่วยเหลือ เป็นมา
มารักษาบำบัดมาบำบัด
เรียกอะไรมาบำบัดขี่ม้าบำบัดนั่นคือสนามโปโล ใช่ครับผมอยากให้ครอบครัวเป็นเวลาพักผ่อนครอบครัวด้วย
ครอบครัว อืม
นะฮะเพราะว่าผมก็จะมีโซนหนึ่งเนี่ยให้ครอบครัวได้มาพักผ่อนมาพบปะสังสรรค์กันมาบาร์บีคิวครอบครัวได้เจอกันคือให้เด็กเรียนรู้ให้เด็กสัมผัส กับม้าตั้งแต่เป็นเด็ก
ครับให้เขาซึมซับตั้งแต่เด็ก
ซึมซับเข้าไปตั้งแต่เป็นเด็กครับใช่ครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยให้ศูนย์กลางของประเทศไทยเนี่ยเป็นที่ประมูลมาระดับโลก
ยังไงครับประมูลแบบไหน
ประมูลว่าสามารถว่าเอามาแข่งที่เขาไปขายประมูลประเมินขายกันเนี่ยที่ต่างประเทศอย่างเช่นอังกฤษออสเตรเลียประเทศอื่นเนี่ยประมูลมาแข่งเนี่ย
ครับแล้วเดี๋ยว
จะยกตลาดตรงนั้นเนี่ย
เราจะเอาม้าไปจากไหนครับ
จากต่างประเทศไงจากออสเตรเลียกับอังกฤษ
โอ้นำเข้ามาเลย
นำเข้ามาเลยครับใช่
คือเปิดตลาดที่ประเทศไทย
จะเปิดอยากจะให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางมันเป็นรายได้ มันจะเป็นรายได้ที่มหาศาลเลย
อืม
เพราะหนึ่งเรามี ผมมีประเทศที่ดีอากาศที่ดี
ครับ
แล้วก็มีสถานที่
ครับ
มีบุคลากร
ครับ
นะฮะญี่ปุ่นสิงคโปร์ฮ่องกงเนี่ยเขาไม่มีพื้นที่ทำไม่ได้พื้นที่เขาแน่นหมดเขาต้องบินไปซื้อประมูลมาลูกปีละกี่หมื่นกี่แสนล้านต่อปี ทำไมไม่ยกตรงนั้นมาอยู่ประเทศไทย แล้วฟาร์มเก่าๆเนี่ยสมัยเก่าๆฟาร์มม้าเนี่ยประเทศไทยพอม้าแม่ม้าเก่งเยอะ
อืม
แต่มันก็เริ่มหายไปหายไปเพราะวงการมันไม่ดีขึ้นมา เจ้าของฟาร์มก็เลยว่าเจ้าของฟาร์มที่จะ หาสายพันธุ์ม้าแข่งดีใหม่ๆมันก็ไม่มี
แล้วกลุ่มลูกค้าที่เขาจะมาซื้อม้าที่จะเปิดประมูลนี่ส่วนใหญ่จะเป็นที่ไหนครับ
ผมก็จะเน้นในเอเชียก่อนฮะอยากให้ญี่ปุ่นฮ่องกงสิงคโปร์เนี่ยมาประมูลมาซื้อมาที่ประเทศไทยแต่ว่าเขาต้องดูที่สายพันธุ์ก็มีคนเอเชียเยอะมากที่ไปซื้อที่ออสเตรเลียที่ไปซื้อที่อังกฤษเพื่อที่มาวิ่งที่ประเทศเขา
ครับ
ผมเห็นตลาดแต่ละตัวก็ซื้อแต่ตัวระดับ20-30 ล้านทั้งนั้น
อีกหน่อยอีกหน่อยกับสิงคโปร์มาเลยอาจจะมาซื้อที่เราแล้วก็เอาลงเอาไปได้
ถูกต้องถูกต้องครับผมอยากให้ตรงนี้เป็นศูนย์กลางจริงๆครับ
อืม
เพราะเดินทางง่ายกว่าถ้าซื้อจากประเทศไทยไป
แล้ว ใช่ครับ
ลงสิงคโปร์กับมาเลยังง่ายกว่า
ถูกต้องครับ
มีอย่างที่พูดมาเมื่อกี้
ก่อสร้างเนี่ยผมว่าไม่เกินน่าจะเกิน18 เดือนนะผมว่า2 ปีกำลังดี
ไม่เกินไม่เกินไม่เกิน
2 ปีเองเหรอครับ
ครับไม่เกินไม่เกินครับ ไม่เกินฮะแล้วก็ผมจะตรงนั้นผมจะมีเต็มครบวงจรเลยฮะไม่ใช่แต่ว่าสนามม้าแข่งม้าอย่างเดียว
ครับ
มีสนามกีฬาครบวงจรเลยฟุตบอลเทนนิสว่ายน้ำอะไรทุกอย่าง indoor ทุกอย่างผมจะตรงนั้นให้ครบวงจร
คือทุกอย่างต้องเป็นมาตรฐานหมด
ถูกต้อง
สนามบอลมีสนามบอลคงไม่เยอะแล้วนะ
มีโรงแรมมีที่พักทุกอย่างทั้งหมดเลย
พอทำเป็นสนามอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเรามาห่วงเรื่องรูปแบบการจัดแข่งอย่างเช่นมีทีมสจ๊วตมีคณะกรรมการหนึ่งสองสาม
ผมใช้ระดับอินสากลมาเลยฮะระดับนักคนที่ลงทุนเนี่ยเขามีทีมงานกันอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมตัด
เขาคร่ำหวอดกับวงการม้าอยู่แล้วเขารู้กฎเขารู้กฎ กติกาดีแล้วก็รวมกับทีมงานของคนไทยด้วยเราจะไม่ให้อินฝรั่ง100%
ถ้าเราจะทำเป็นอินเตอร์จริงๆแล้วเนี่ยเรามีมาตรฐานหนึ่งสองสามสี่ตามองค์กรสนามม้าทั้งโลก
ถูกต้องนะผมจะเอาตรงนี้เข้าไปดิว
ครับ
กับสนามม้าทั่วประเทศทั่วโลกเราสามารถว่า ไอ้กะยกง่ายๆว่าตัวอย่างสมาชิก member เรา
ครับ
ใครเป็น member ที่นี่ก็สามารถไปใช้ member ที่ต่างประเทศได้หมด
อ๋อ
แล้วต่างประเทศของเขานี่ก็มาสามารถเข้ามาใช้บริการเราได้เหมือนกัน
อืมแต่ว่าคือเราจะทำ
เขาลิงก์กันหมดลิงก์กันหมดเลยระดับเริ่มกับอินเตอร์ลิงก์กันหมดใช่
เป็นเครือข่ายเดียวกันนะบริษัทมันเป็นบริษัทเดียวกัน
ใช่ถ้าจ็อกกี้เราเก่งจริงเนี่ยเราก็สามารถเอาไปขี่ประเทศเขาได้หมด เราจะเปิด international ให้จ็อกกี้ต่างประเทศมาขี่เราได้ด้วย
โอ้แสดงว่าเราก็เป็นหนึ่งในเครือข่ายของสนามม้าทั้งโลกนั่นเองว่าอย่างนั้น
ถูกต้องครับ แล้วรางวัลเงินรางวัลม้านี่ไม่ได้อยู่แค่นี้หรอกผมบอกให้เลย10 เที่ยวนี่จะมีสปอนเซอร์มาจ่าย10 เที่ยว ผมจะ
ว้าว
เอาถ้วยหนึ่งจะเป็นถ้วยของประเทศนี้ถ้วยหนึ่งของสินค้าประเทศนี้ถ้วยหนึ่งของสินค้านี้สินค้านี้สินค้านี้
อาจจะมี
โดยที่สนามไม่ต้องมาควักเงินค่ารางวัลเลย
เราไม่
มาชั้นหนึ่งเนี่ยกลุ่มหนึ่งนี่ต้องมีรางวัลหลักล้าน นะถ้วยระยะยาวนี่ผมไม่ต้อง10 ล้านต้องมีแน่นอนรางวัลถ้วยระยะยาว แล้วผมจะมีสนามซ้อมพิเศษอยู่ข้างในหมดคอกม้านี่จะเป็นสัดเป็นส่วนเลยผมแบ่งบล็อกบล็อกบล็อกไว้เลย
สายพันธุ์หมูย่าด้วยนะครับ ทำแบบเมืองนอกเลยว่ามี
ผมจะมีล็อกให้เช่าเลยเสื้อครับสมมติว่าใครเป็นว่าล็อกละ8คอก12คอกเลยผมจะสร้างล็อกไว้ล็อกไว้จะมีสนามว่ายน้ำ
อ๋อ
สนามเดินส่วนตัวแล้วก็สนามซ้อมส่วนตัว
ม้าไปไว้ในบ้านเขา
มันเลิกคิดได้เลยแรงโคจรเลิกคิดไปได้เลยเพราะว่าม้านี่ตอนนี้ทั่วโลกเขายอมรับหมด
ครับ
ยิ่งเมลเบิร์นคัพเนี่ยเขาปิดประเทศเลยนะฮะเมลเบิร์นคัพเนี่ยปีละครั้งเนี่ยเขาปิดประเทศเลยนะครับ
อืมใช่ครับ เดือนพฤศจิกา
ถูกต้องอาทิตย์แรกของพฤศจิกา
สัปดาห์แรก ใช่ครับ
เขาปิดประเทศเลยยิ่งเอฟซอนดาร์บี้ที่อังกฤษเขาเมืองนั้นเนี่ยเมืองเอฟซอนก็ปิดเมืองทั้งเมืองเลยเพื่อที่มาฉลองกันดูการแข่งม้า ประเทศเรานี่มันมีมานานแล้วแต่ว่าคนพัฒนาบริหารเนี่ยบอกเพียงว่า เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเปิดตอนแรกๆเนี่ยแล้วมีผู้ใหญ่เยอะ
ครับ ครับเพื่อบำรุงพันธุ์ม้า
ถูกต้องครับแล้วทำไม ไปทำผิดระเบียบทั้งหมดแล้วไม่ยกระดับม้าแข่งเลยนะฮะแล้วพวกผู้ใหญ่ผู้โตเนี่ย
มองถึงอนาคต
หายไปไหนหมด ไม่ทำไม่ พัฒนาให้มันดีขึ้นเหมือนประเทศอื่นๆเขา จริงๆเนี่ยผมรักการแข่งม้ามากไม่ใช่ว่ารักการพนันนะรักการแข่งม้า นะฮะอยากให้วงการบ้านเราเนี่ยมันเป็นแบบอารยประเทศก็สัก ครั้งหนึ่ง ผมว่าบ้านเราเนี่ยถ้าไม่มีใครทำนะผมบอกให้อีกไม่กี่ปีวงการม้าก็จะหมดไป มันจะเป็นแค่ตำนาน นะฮะถ้าไม่มีใครสักคนลุกขึ้นมาทำ ผมก็วางแผนไปเป็น10 ปีแล้ว จนวันนี้เนี่ยผมกล้าพูดเลยว่า ผมจะทำให้ได้ภายในไม่เกิน 2-3 ปีนี้ นะแล้วก็คับแค้นใจไม่เตอตรงไหนเหรอ คับแค้นใจที่ว่าทำไมเนี่ยไอ้ผู้บริหารจัดการรุ่นเก่าๆเนี่ยไม่ทำให้มันดี ตอนที่คุณมีโอกาสทำอยู่ นะพอมันจะเจ๊งแล้วมันจะหมด สิ้นการแข่งม้าประเทศไทยแล้วคุณถึงออกตัวออกมาพูดกัน นะ เพราะฉะนั้นก็ผมบอกตรงว่าผมทำเนี่ยผมทำจริงไม่ใช่เข้าตัวผมไม่ใช่ผลประโยชน์ของผม นะครับ
เพื่อผลประโยชน์ของชาติ
เพื่อประโยชน์ของวงการม้าให้ม้าแข่งให้บ้านเรามันมี ที่ ให้บ้านเรามันมีสนามแข่งม้าที่ ทั่วโลกยอมรับผมจะสร้างอาชีพเนี่ยให้จ็อกกี้ขี่ม้าประเทศไทยเนี่ย ไปเหมือนนักกีฬาที่ดังๆทั่วโลกเนี่ย เหมือนนักฟุตบอลที่ดังๆเนี่ย นะฮะเหมือนนักกีฬานักมวยที่ดังๆเนี่ยส่งไป ต่างประเทศ บ้านเราสู้ได้ครับ